ยูทูบเบอร์คือกันนะนี่ โอ้ บ่ธรรมดา มาเจอกันเฉย เจ้าชื่อ
สวัสดีค่ะ
เจ้าชื่อโอเอบ่
โอเอ๋ ดอกโอเอ๋ Laogirl เด้อทุกคน <laughs> ได้มาพ้อกัน
อีหลีติ เขาคือจำบ่ได้ ว่าไปเจอกัน
แม่นบ่ หรือว่า
สวัสดีจ้าทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวน้อยคนไกลบ้าน CHANNEL เด้อจ้า ตอนนี้สาวน้อยก็มาฮอดมุกดาหารแล้วจ้า นั่งท่ารถทัวร์เนาะจ้า เพิ่งรถออก 6 โมงครึ่งเนาะจ้า ตอนนี้ก็นั่งท่าอยู่ มาก็มาพ้อยายเนาะ เพิ่นมากับลูกสาว ลูกสาวพาไปเที่ยวกรุงเทพฯครั้งแรกเนาะ เดี๋ยวสาวน้อยจะไปสอบถามเพิ่นว่ามากรุงเทพฯครั้งแรก มีความรู้สึกจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ ไปถามเพิ่นเลย
ดีใจบ่ ดีใจ ตื่นเต้นหลายบ่
บ่ได้เมื่อย บ่ได้หยัง ธรรมดา
ดีใจเนาะ
อันพอแต่บ่อยาก แต่แม่นสิกินน้ำแต่ยังถ่ายเบ้าลูก แม่นสิกินข้าวมันกินได้อยู่ ยันมันนั่นหน้า เอาได้อยู่
คิดฮอดบ้านบ่
ก็บ่ได้คิดฮอดปานใด
เอ้ย
ลูกเนาะ แม่มา
มากับลูก มากับลูก
คันคิดฮอดสิเมือส่ง
จ้ะ กำลังไปเบิ่งว่าชีวิตลูกอยู่กรุงเทพฯแบบใด เขาทำงานแบบใด เขาไปมาแบบใด บ้านเฮาเนาะ
เราไปเบิ่ง
ตื่นมาไป ค่ำมามา
ไปไฮ่ไปนาแหละบ้านนอกเนาะ
ไปอยู่ในเมือง อยู่ในกรุงเทพฯนี่บ่ค่อยได้เห็นไฮ่เห็นนา เราเห็นแต่ตึก ย่างไว้ใช้ก็มีแต่ตึกสูง แม่น เบิ่งรถคันนั้นผ่านไป รถคันนี้ผ่านไป เบิ่ง โอ้ อันนี้บ่กรุงเทพฯ เฮาไปครั้งแรกเฮาก็ตื่นเต้นเลย เฮาบ่ได้นอนเลย เออ บ่นอน เออ เฮานั่งนี่ เฮาแนมว่า อ๋อ มาฮอดมุกดาหารนี่แบบ ใจนี่เต้นตุ๊บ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  หน้ามาส่งครั้งแรกเนาะว่า อันนี้บ่กรุงเทพฯว่าซั่น มันคืองามแท้ เพราะว่ามันยังบ่แม่น อันนี้มันแค่มุกดาหาร แต่กรุงเทพฯนี่มันสิใหญ่สิงามกว่านี้ ตื่นเต้นอีหลีเด้ บ่ว่าไผเนาะ มากรุงเทพฯครั้งแรกนี่ผู้ใดก็
แต่มันเป็นต่างจังหวัด เขาน่าจะเริ่มอยู่เงียบเนาะ บางต่างจังหวัดเนาะ
ไปถึง
บ่
กลางคืนนี่สิบ่เห็นค่ะ กลางคืน
ไป
ม่วนอยู่ แต่แล้วแต่คนมักเนาะ คันแบบวัยรุ่นเขาสิมัก เพราะว่าเขาเลิกงานมาสินะ วันหยุดเขาก็ไปเที่ยว ไปเที่ยวสวน สวนนั่นสวนนี่ เจ้าอยู่ใกล้ ไปสวนจตุจักรเนาะ บ่แม่นอันนี้ แม่นบ่เจ้าว่า
VIP บ่
บ่ได้เขียน VIP ได้ล่ะ
แม่น 20,000 กว่าบ่ 20,000 101
นี่เขาบ่ได้เขียน VIP
เออ มันก็คล้ายๆคือกันนั่นแหละเนาะ
ถามเบิ่ง
สหพันธ์ร้อยเอ็ด ลองเอาปี้ให้เราเบิ่งดูว่ามันแม่นคันนี้
ລາວບໍ່ໃຫ້ຖາມ ແມ່ນບໍ່ລະ? ຖາມເບິ່ງດູ. ยายเข้ากรุงเทพครั้งแรก ลองถามยายเบิ่ง พี่น้อง ยายเพิ่นก็ตื่นเต้นเนาะ
อยากพาอีแม่ไปนำเด้
ເອີ ເຮົາກໍຢາກພາໄປເດ້ ແຕ່ແມ່ເຮົາອ້ວນ
ຍ່າງ ແມ່ຂີ້ຄ້ານແລ້ວອະ ບອກຊິພາ ບໍ່ໃຫ້ເຮັດຫຍັງເລີຍນະ ຫ້ອງຢູ່ກໍສະບົງສະບາຍໄປ.
ມີແຕ່ຄົນຢາກພາແມ່ໄປເນາະ.
ໂອ້ຍ ເຮົາຫາເງິນຢູ່ພຸ້ນເນາະ ໃຫ້ເພິ່ນຊັອບປິງຕາມສະບາຍ.
ຄັ້ງໜຶ່ງໃນຊີວິດເນາະ ໃຜກໍຢາກໃຫ້ແມ່ມາເຫັນ.
ໃຫ້ໄປເປີດຫູເປີດຕາ.
ແມ່ນ ແມ່ນ ຢາກພາແມ່ເຂົ້າດຣີມເວີພຸ້ນລະ.
ເອີ
ວ່າບ້ານເມືອງເພິ່ນກັບບ້ານເມືອງເຮົາມັນເປັນແບບໃດ.
ບ້ານເມືອງເພິ່ນກັບບ້ານເມືອງເຮົາມັນແຕກຕ່າງກັນອີ່ຫຼີ ເພາະວ່າບ້ານເມືອງເພິ່ນມີແຕ່
ພາຂຶ້ນລົດເມ ພາຂຶ້ນລົດໄຟຟ້າ ພາຂຶ້ນລົດໄຟ ສະພານລອຍ ໂອ້ຍ ສະພານລອຍບໍ່ໄດ້ລະເມື່ອຍ.
ສະພານລອຍຢ່າຂຶ້ນ ເມື່ອຍແມ່ ຈະຕ້ອງຂຶ້ນບັນໄດເລື່ອນ.
ຢ້ານ
ຢ້ານບໍ່?
ຢ້ານ.
ຢ້ານບັນໄດເລື່ອນ.
ຢ້ານ.
ໂອ້ ເຮົາກໍຢ້ານຄືກັນໃໝ່ໆ.
ໄປຂຶ້ນຢູ່ວຽງຈັນ ອ້າຍເອົາຂຶ້ນບັນໄດເລື່ອນ ຂ້ອຍຂຶ້ນຂ້ອຍເມື່ອຍວ່າ ໃຈຂ້ອຍເຕັ້ນວ່າ ຍອມວ່າ.
ເອີ
ໂອ້ຍ ເພິ່ນວ່າ ອ້າຍວ່າ ນາງອັນນີ້ເອົາມາທ່ຽວແລ້ວກໍເປັນເມື່ອຍເປັນວິນບໍ່ໄດ້ວ່າ.
ບ້ານເຂົາ ບ້ານເພິ່ນນີ້ຊິໄປ ບ້ານເພິ່ນນີ້ຊິໄປໃສກະມີທັງລົດເມນີ້ ລົດແທັກຊີ ລົດໄຟຟ້າ ລົດໄຟໃຕ້ດິນ ບ້ານເພິ່ນໄປສະດວກສະບາຍ. ຕຶກ ແມ່ນບໍ່? ຖາມແລ້ວ ຕຶກກໍມີແຕ່ຕຶກສູງໆ.
ບໍ່ລອກແມ່
ສະອອນ ເຫັນແລ້ວສະອອນ ບ້ານເມືອງເພິ່ນງາມງາມ ບ້ານເຮົາລະວ່າ ມີແຕ່ໄຮ່ມີແຕ່ນາເນາະ ແຕ່ບ້ານເຮົາມັນກໍມີທຳມະຊາດເນາະແມ່ເນາະ.
ຕົວໃດ ຕົວໃດລະ ບອກແມ່ຊິເອົາຂຶ້ນ ຄັນນີ້ບໍ?
ດຽວ ດຽວ ດຽວ
ພີ່ເຈົ້າກັນ
ແມ່ນບໍ່ລະ? VIP ບໍ່ລະ?
ແມ່ນ ຕົວນີ້ມັນ 17
VIP ຄືບໍ່ໄດ້ຕ່າງກັນເລີຍເນາະ.
ຄັນນີ້ລະຄັບ 35 ຄັນນີ້
ຫົກ
6 ໂມງ 35 ຄັນນີ້
18
ແລ້ວມັນມີອີກຄັນໜຶ່ງ ມັນຈະມາຕາມຫຼັງ
ນີ້ລະ
VIP ແລ້ວບໍ່ນີ້?
ເປີດທາງຕົວນີ້ມັນໄລ່ພວກ VIP ຕົວະ.
ບໍ່?
ເອີ ໄດ້ກວ່າ VIP.
ແມ່ນບໍ່?
ເປີດທາງ.
ໂອ້ຍ ສຸດຍອດແລ້ວເນາະ.
ເອີ 35 6 ໂມງ 35.
6 ໂມງ 35.
ເອີ ຄັນນີ້ລະເນຍ ໄປແລ້ວເອົາຂອງເຂົາ.
ແລ້ວໃຜຊິເອົາຂຶ້ນໃຫ້ເຮົາເຄື່ອງນີ້?
โอ้ มีคนยกอยู่เด้ล่ะ
อ๋อ
ไปซั่น ไปแม่ล่ะ
อันนี้ของกิน ເອົາຂຶ້ນໄປເທິງເດີ້ ຂອງກິນຂະໜົມ.
ເອີ ຍົກໄປ.
ແມ່ຈະຂຶ້ນໄປນັ່ງເທິງ ມີຄົນ
ໂອ້ຍ ໂດຍ ຂອບໃຈຫຼາຍໆ.
ເອົາຂຶ້ນໄປໄວ້
ໃຫ້ແມ່ຢືນຖ້າຢູ່ນີ້ເຫລອ? ເອີ ແມ່ຢືນຖ້ານີ້. ໂອ້ຍ ໂອ້ຍ ບໍ່ຕ້ອງ ບໍ່ຕັກ.
ທາງນີ້ເຕັມ ໄປທາງພຸ້ນ.
ເອົາໄປທາງນີ້. ໂອ້ຍ ຂອບໃຈຫຼາຍໆ ເອື້ອຍ. ເບິ່ງພີ່ນ້ອງ ຄົນມານຳກັນເຂົາກໍຍົກໃຫ້ເນາະຈ້ະ. ເອື້ອຍນະ ລາວຍົກໃຫ້. ແม่ຈະຂຶ້ນພີ້ ຈະຂຶ້ນພີ້.
ຖ່າຍຢູ່ນັ້ນລະ.
ໄມ່ໄຫວແລ້ວ. ໄປ ໂດຍ ຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີ້. ເຈົ້າຂອງບໍ່ໄດ້ຍົກເດ້ນີ້ພີ່ນ້ອງ. ເພິ່ນຍົກຊ່ອຍເນາະຈ້ະ. ເຈົ້າຂອງຖ່າຍຢູທູບ. ນີ້ບັນຍາກາດ VIP ຈ້ະ. ຄ່າຕົ໋ວລົດ 778 ບາດພີ່ນ້ອງ ແຕ່ເບາະມັນໃຫຍ່ເນາະ ນອນສະບາຍ. ເຈີກັນມື້ອື່ນເດີ້ ກທມ ກທມ.
ເອົາໄປຕັ້ງໄວ້ເລີຍນະ.
ພະເອື້ອຍນັ້ນລາວກໍໃຈດີເນາະ ລາວຍົກເຂົ້າໃຫ້. ເອີຍ
ນີ້ແຫຼະຄົນແຖວບ້ານເຮົາ.
ແມ່ນ ຄົນບ້ານເຮົາບາງຄົນກໍໃຈດີດີເດ້.
ໃຈລອຍໃສ່ກັນເນາະ.
ແມ່ນ ແມ່ນ ຄົນ
ລາວນ້ຳໃສໃຈສະອາດຈ້າ.
ແບບນີ້ໜ້າຄົບເດ້ຄົນເຮົານະ ບາງດອຍເຮົາເດ້.
ມັນກໍແລ້ວແຕ່ບາງຄົນ ບາງຄົນ
ແມ່ນ ໃຈດີພີ່ນ້ອງ ຍົກເຂົ້າໃຫ້ສາວນ້ອຍ.
ເຫັນນີ້.
ຢູທູບເບີນີ້ບໍ່ທຳມະດາເດ້ ໄປໃສກໍຖືກ້ອງເລີຍ ຢູທູບເບີໃຫຍ່.
ດຽວ ນາງຂ້າງຫຼັງຄືດຽວເນາະ ຢູທູບເບີຄືດຽວ. ຊື່ວ່າອະໄລເນຍ? ຊື່ວ່າອະໄລເນຍ?
ຮະ?
ຢູທູບເບີນະ ຊື່ວ່າອະໄລເນຍ?
<laughs> ຂ້ອຍກໍອາຍຢູ່ເດ້.
ເອົ້າ ວ່າແລ້ວຜູ້ວ່າ
ສາວນ້ອຍຄົນໄກບ້ານ.
ຮະ?
ສາວນ້ອຍຄົນໄກບ້ານ CHANNEL ຊື່ຊ່ອງ.
ເຈົ້າຖາມຊື່ຊ່ອງບໍ່?
ເອີ
ສາວນ້ອຍຄົນໄກບ້ານ CHANNEL.
ແຕ່ຊື່ຂ້ອຍຢູ່ໂອເອ ແມ່ນບໍ່? ຂ້ອຍເຄີຍ
ແມ່ນເຈົ້າ ເຈົ້າບໍ່?
ແມ່ນບໍ່? ເຈົ້າລະວ່າທີ່ຂ້ອຍໄປຕອນນັ້ນ.
ພີ່ນ້ອງ ຢູທູບເບີຄືກັນນະນີ້. ໂອ້ ບໍ່ທຳມະດາ ມາເຈີກັນເສີຍ. ເຈົ້າຊື່
ສະຫວັດດີຄ່ະ
ເຈົ້າຊື່ໂອເອບໍ່?
ໂອເອ ນ້ອງໂອເອ Laogirl ເດີທຸກຄົນ. ໄດ້ມາພໍ້ກັນ.
ຂ້ອຍຄືຈຳບໍ່ໄດ້ ເຮົາໄປເຈີກັນຢູ່ໃສ?
ແມ່ນບໍ່? ຫຼືວ່າອີ່ຫຍັງວ່າ ສາວນ້ອຍພັດຖິ່ນບໍ່ ຫຼືວ່າສາວນ້ອຍຄົນໄກບ້ານ
ເອີ ຂ້ອຍເຄີຍໄປ ເອີ
ແມ່ນບໍ່? ຂ້ອຍເຂົ້າມາເຜົາເຈົ້າ ຕອນນັ້ນຈະໄລຟ໌ສົດແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນໆໆ ໄດ້ເຈີກັນແລ້ວ ໂອ້ຍ ພໍ້ກັນແລ້ວ. ແຕ່ວ່າອັນນັ້ນມັນຊ່ອງສາວນ້ອຍພັດຖິ່ນ ຂ້ອຍຜ່ານແລ້ວ.
ເອົ້າ ແມ່ນບໍ່? ອັນນີ້
ອັນນີ້ສາວນ້ອຍຄົນໄກບ້ານ ຂ້ອຍເຮັດກ່ຽວກັບຖະໜົນຫົນທາງ ຍອດວິວມັນ ຄົນເບິ່ງຫຼາຍ ແຕ່
ໂອເອ ໂອ້ ໄດ້ມາ
ໂອ້ຍ ໄດ້ມາພໍ້ກັນພີ່ນ້ອງ
ບັງເອີນເນາະ ແບບຢູທູບເບີມາຕຳກັນທຸກຄົນ.
ຄັກໆ
ເນາະ ດຽວກະຊິຂໍເຊີນເພິ່ນເປັນແຂກຮັບເຊີນເຂົ້າໃນຊ່ອງໂອເອນຳເນາະທຸກຄົນ.
ຈັດໄປ ຢ່າໃຫ້ເສຍ ຈັດໄປ.
ມາພໍ້ກັນອີກແລ້ວ
ມາພໍ້ກັນອີກແລ້ວ ບໍ່ໜ້າເຊື່ອພີ່ນ້ອງ ເງິດຫຼາຍ. ເອີ ຂ້ອຍເຄີຍໄປຢູ່
ມັນເປັນຄວາມບັງເອີນຫຼືຄວາມໂຊກດີກັນແທ້?
ເອີ ເນາະ ເຈີກັນເສີຍ.
ຖ້າ FC ທີ່ບາງທີກໍອາດຊິມີ FC ໂອເອນຳຢູ່ບໍ່ ຫຼືວ່າບໍ່ມີກະ ໂອເອກະຂໍກາບສະບາຍດີ ແລ້ວກະຂໍຝາກເນື້ອຝາກຕົວນຳແດ່ເດີ FC ທຸກຄົນ. <laughs> ມາພໍ້ກັນຢູ່
<laughs> ເຈີກັນດ້ວຍຄວາມບັງເອີນເນາະຈ້ະ.
ໄວຟາຍບໍ່ນີ້?
ໄວຟາຍ ໄວຟາຍກັນມີ ເອີ ເນາະ. ເຈົ້າຢູ່ບ້ານໃດກໍ? ບ້ານຫ້ວຍ. ບ້ານຊອກບ້ານຫ້ວຍນະບໍ່?
ແມ່ນ. ອາດຈະ
ຂ້ອຍຢູ່ຫຼັກ 35.
ໂອ້ຍ ໄກໄປໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ.
ຊົ່ວໂມງແລ້ວນີ້.
ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງ
ລົດແລ້ວບໍ່?
ບໍ່ໜ້າ
ມາຕຳກັນ.
ຂ້ອຍຢາກຫົວເດ້ ມາພໍ້ກັນດ້ວຍຄວາມບັງເອີນ.
ຄັນຢູ່ໃນຫັ້ນນີ້ຂ້ອຍກໍບໍ່ຈື່ ບໍ່ຈື່ເຈົ້າຄືກັນ.
ບໍ່?
ບໍ່ຈື່ ຖ້າເບິ່ງຊື່ຊ່ອງນີ້ແຫຼະ ຄືວ່າ ເອີຍ ຄຸ້ນໆນະ.
ຄຸ້ນບໍ່? ເອີ ແຕ່ນີ້ຂ້ອຍເຮັດໄປເລື້ອຍໆ.
ເປັນຈັ່ງໃດ ຜ່ານແລ້ວບໍ່?
ຊ່ອງນີ້ເພິ່ງຈະໄດ້ 700 ກວ່າຄົນ.
ລົດຄັນໃດນີ້?
ຊົ່ວໂມງກໍປະມານໜ້າຊິເກືອບ 2,000. ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ໄລຟ໌ສົດເດ້ ຊ່ອງນີ້ ໄລຟ໌ແບບ
ເອີ ຢູ່ໝົກ
ເອີ
ມາແລ້ວບໍ່?
ຊື້ຈັກບາດນະ?
ເອີ ເອົາລົດ 6 ໂມງ.
ມັນໃຊ້ດີບໍ່?
ໂອ້ຍ ຕອນນີ້ໃຊ້ບໍ່ເປັນ ຖ້າວ່າດີກໍດີໄດ໋ ແຕ່ວ່າຕອນນີ້ໃຊ້ບໍ່ເປັນ.
ເອົາເຫລອ?
ໃຊ້ບໍ່ຄ່ອຍເປັນປານໃດ ມັນມັກໝູນຕະຫຼອດນີ້.
ແຕ່ເຂົາວ່າມັນດີ.
ເຂົາວ່າດີແຕ່ທີ່ວ່າອີຫຍັງ ອາດຈະແບບມີຂໍ້ເສຍອີກຢ່າງໜຶ່ງສຳລັບຄົນແຂນສັ້ນເນາະທຸກຄົນ. ໂອເອ ແຂນສັ້ນເລີຍໄດ້ມຸມໜ້ອຍ ເຫັນແຕ່ນີ້.
ເອີ ແມ່ນ.
ແຂນສັ້ນ ຄົນຕົວເຕ້ຍວ່າຊັ້ນ.
ເອົາບັດ
ຕົວນີ້ກໍບໍ່ໄດ້ໄລ່ຄືກັນ.
ຜ່ານແລ້ວເນາະ ຜ່ານດົນໄປ.
ໂອ້ຍ ຫາກະຜ່ານລົງ 2-3 ປີ.
ບໍ່ໄດ້ໂພສ ບໍ່ໄດ້ບອກເຈົ້ານາຍເດ້.
ເດືອນກວ່າ 2 ເດືອນ.
อยากหัวเด้พี่น้อง เจอกันด้วยความบังเอิญ โอเอ Channel บ่ เปลี่ยนชื่อแนวใดก็
น้องโอเอะ Laogirl
เอ้ยน้องโอเอ Laogirl
เบิ่งมันเป็นเพิ่นกัน
เอ้ย โอ้ยคักเนาะ
กับกทมเด้อทุกคนไปพอกันอยู่กทมเด้อจ้า
ทุกคนไปพ้อกันอยู่กทมเนาะจ้ะ
โอ้ย คันบ่ว่าอีหลี คันบ่จื่อ อันว่าชื่อช่องนี่บ่จื่อเด้
แม่นบ่
เออ แต่เห็นตัวจริงงามกว่า
โอ้ย ขอบใจ เขิน ก็ฝาก FC สาวโอเอแหน่เด้อ ติดตามแหน่เด้อ ช่องสาวน้อยคนไกลบ้าน ให้ครบ 1,000 เนาะ ให้ครบ 1,000 ไวๆ แล้วก็ 4,000 ชั่วโมงเนาะ จะได้ผ่าน อยากผ่านคือเขา <laughs> ช่องนี้
อยากกลับมา
บ่ ช่องนี้ยัง เพราะว่าเมือบ้านสัญญาณมันบ่มี ข้อยบ่ได้ลงคลิป
มื้อละ 10,000 10,000
10,000 เจ้าลงได้ ข้อย 10,000 ข้อยลงบ่ได้
บ่
โทรศัพท์ข้อยมันบ่ โทรศัพท์ข้อยบ่มีสัญญาณ
สาคือกัน สา
หมดเฮือนนะ มีโทรศัพท์ประมาณสี่ห้าเครื่องนั่นแหละ มีเครื่องเดียวที่ใช้ได้ ต้องเติมเข้าตัวนั้นแล้วก็แชร์กัน
โอ้ แฮงแซ่แฮงสาเลยเนาะ
แม่น
รถมันอย่าง
อัน ฮัลโหล ไอ้กะมี
เขากินรถอย่างนะ
โอเคเนาะทุกคน ไปพ้อกันอยู่
รถยามันจะซื้อกิน
กทม. เนาะจ้ะ บ๊ายบาย บ่น่าเชื่อที่ได้เจอเพิ่นเนาะ โอ้ย ดีใจหลาย
บอกคนเดียวเดี๋ยว
อันเจ้าเมือเฮิงมื้อน่ะ
เขาเมือ 2 อาทิตย์เลย
เมือบอกกัน
แม่นบ่ แต่บ่ได้เจอ อันนี้ก็มาเจอกันอยู่สวรรค์เนาะ แม่นบ่
เปิด 7 โมงหรือวะ เปิดได้
นี่เฮ็ดเวียกอยู่ไสเดะ
อยู่พระประแดง
ข้อยเคยเห็นแต่เปิด 11 โมงเลิก 11 โมง
เด้ นี่ก็
เปิด 9 โมงเลิก 11 โมง
เจอกันอยู่สะหวันนะเขต จะมานำกัน อันนี้ลงทางด่วนทางใดก่อน
ทางด่วนนี่มาก็โค้งมานี่เลยแหล้ว คันลงหม่องหั้นมันไฟแดง มันสองแดงสามแดงแม่นบ่
อ๋อ
เอามานี่ เขาบ่ต้องติดไฟแดงหลายนะ มันก็เลี้ยวมาเลย พอดีอยู่ฝั่งนี้เลย
อ๋อ ทางด่วนหยังก่อนนี่ เฮาจะได้
อันเดียวกันนั่นละ นี่ก็ อ๋อ พระเจ้าขึ้นไปนั่นน่ะ
แต่ส่วนหลายคนเขาสิลงทางนั้นเด้
ลงทางนั้นก็เลยมาติดไฟแดง มาสองแดงสามแดงแม่นบ่
เนี่ย จอดเลยไปอีกนิดนึง จอด
มันฮอดซอย 25 เด้
เอาอยู่ไสซั่นนี่
ฮะ มันก็ซอย 17
หลงแล้วบัดนี้ ลงทางนี้มันดี บ่แม่นหยังดอก เพราะว่ามันบ่ต้องยูเทิร์น
เออ
มันสิจอดหน้าร้านเลยจั่งซี้นะ ถ้าลงบางหมุนมันสิเลยไป
มายูเทิร์นก็ลำบากหม้องจ้อๆ ติ
แม่น ฮอดแล้วบ่ ซอย 25 ยังเนาะ
ยังอีกสามซอย
เดี๋ยวนี้ก็ทางก็แคบแล้ว แต่เขาเฮ็ด
มันสิเฮ็ดอีหยัง เฮ็ดรถไฟฟ้า
เฮ็ดรถไฟฟ้า บ่อนกิโล 9 อันรถติดติด ทางมันแคบเนาะ ปกติทางมันใหญ่
นี่บ่ มายูเทิร์นหม่องนี้บ่
แม่น นี่ละ จอดวันนี้ละ เห็นบ่ บ่อนป้ายเลี้ยว นี่ละ บ่อนวิน
นี่บ่หม่องนี้เลยบ่
จอดนี่เลยจ้ะ จ้ะ นี่ละร้านหนู
อ๋อ
มาฮอดแล้วพี่น้องจ๋า มาฮอดแล้ว ค่าแท็กซี่ 200 บาท ค่าแท็กซี่ 200 บาทเนาะจ้ะ ค่าทางด่วน 50 บาทเนาะจ้ะ มาฮอดแล้วจ้า นี่จ้ะ บางคนก็บ่รับเนาะพี่น้อง บางคนก็บ่รับ สิเหมา เหมา 400 สาวน้อยก็บ่มาแล้วพี่น้อง มันแพงเนาะ มาฮอดแล้วพี่น้อง ยกข้าวสารก็หนักพอแฮง มีแต่แนวหนักๆ พี่น้อง นี่ก็กล่องโฟมนี่ก็หนัก มาฮอด กทม. แล้ว คิดฮอดบ้านเด้ อ่ะ พี่น้อง คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้ะ บ๊ายบาย